I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีครับพบกับผมเซลเต้คูโบต้าสรรค์วิทยุสุพรรณบุรีนะครับตอนนี้เราบุกมาที่อำเภอด่านช้างนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์จะทดลองใช้รถขุดคูโบต้ารุ่น U17-3 KIS ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรถขุดขนาดเล็กขนาดจิ๋วแต่ว่าทำงานคล่องตัวทำงานไวนะครับตัวเนี้ยจะ มีความสามารถพิเศษ ในการตักอยู่ที่25 ตักเท่ากับ1คิวนะครับแรงม้าเนี่ยคือเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับเครื่องยนต์16 แรงม้านะครับตัวนี้นะครับอันนี้พัฒนามาจากรุ่น U15 เนาะรุ่นเดิมก่อนอันนี้เป็น U15 ก็ปรับเปลี่ยนเรื่องแขนที่ยาวมากขึ้นที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นการสาธิตการ ขยับไวเทรคซ้ายขวา เนื่องด้วยว่ารถขุดคูโบต้ารุ่น U17-3 คันนี้นะครับ จะมีความสามารถพิเศษในการขยับไวแทร็ก ความกว้างที่ 990 มิลลิเมตรถึงสูงถึง 1,240 มิลลิเมตรนะครับ มีความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ครับ ว่าด้วยเรื่องของเจ้ารถขุดคูโบต้า U17-3 เจ้าคันนี้นะครับ เป็นซีรีส์ที่ น่าสนใจยังไงรู้ไหมครับใช้เครื่องยนต์ขนาด 898 ซีซีแรงม้าจะอยู่ที่ 16 แรงม้าซึ่งถ้าเทียบ กับเจ้า U15 เนี่ยเพิ่มมา 3 แรงม้าเลยนะครับ แล้วก็ตัว ถังน้ำมันเนี่ยบรรจุได้สูงถึง 19 ลิตรนะครับรองรับน้ำมันไบโอดีเซล B20 นะครับ ความสามารถพิเศษของ U17 ก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็คือความพิเศษของมัน ไบแทร็กสามารถปรับได้ก็คือตั้งแต่ระยะ 900 โทษครับ 990 มิลลิเมตรจนถึง 1,240 มิลลิเมตรเลย นะครับ ใบมีดก็สามารถถอดสลักแล้วก็ปรับขนาดได้นะครับทางซ้ายและขวา เป็นรถขุดที่คล่องตัวครับ คูโบต้าเราคล่องตัวประหยัดน้ำมัน ใช้งานได้ดีนี้ลูกค้า ทดลองใช้งานแบบ ขุดตัก คือเป็นการทดลองใช้งานในเรื่องของ บูมอาร์มแล้วก็บุ้งกีครับทำงานร่วมกันเนื่องจากว่ารถขุดเนี่ยต้องทำงานประสานกันนะครับในเรื่องของการ control นะครับ ครับก็ได้ จบการทดลองใช้งานรถขุดคูโบต้ารุ่น U17-3 KIS เจ้าคันนี้ไปแล้วนะครับ ก็ เท่าที่รู้กันลูกค้าก็ <laughs> ประทับใจกับการใช้งานก็คือเรียนรู้ขับได้ง่าย คือเรียนรู้ได้ง่ายครับ แล้วลูกค้าเคยมี เจ้า tractor คูโบต้าอยู่แล้วด้วย มีอยู่หลายคันครับไม่ว่าจะเป็น 24 แรงม้า 36 แรงม้า 50 แรงม้า และเจ้า MU Series MU 55 55 แรงม้าครับ แล้วก็ได้ทดลองเจ้าคันนี้เสร็จสิ้นไปแล้วครับ ก็ทดลองขุด ทดลองการใช้งานขยับไปแท็กอะไรแล้วแต่ครับ ก็เป็นที่ประทับใจลูกค้าก็โอเค บอกว่าชอบ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ มีอะไรก็ติดต่อมาได้ที่คูโบต้าสรรวิทยุ2009สุพรรณบุรี เบอร์ผม 0892549683 เป็นเบอร์ของผมเองครับเซลเต้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ